สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel Coma Review นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะยังคงเป็นคลิปทำสีโซโดนะครับ จากซีรีส์ Kamen Rider Den O กันต่ออีกหนึ่งตัวนะครับ คราวที่แล้วเราชมตัว Sword Form ไปแล้วเนาะตัวที่สองเนี่ยจะเป็น ตัวเอ่อ Axe Form นะครับขุนขวานทองคำของเรานะครับ ก็ ในเนื้อเรื่องผมค่อนข้างชอบ character ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะ ตัวตัว มันชื่ออะไรนะคินทารอสใช่ไหม เออมันจะดูแบบเป็น พี่บึกแล้วก็ดู นิ่งๆ ทื่อๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า ดูเป็นคนที่แบบแข็งแกร่งแข็งแกร่งหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ร่างที่ตัวคินทารอสเวลาสิงแล้วก็แปลงร่างเป็นเดนโอเนี่ยมันค่อนข้างเท่อยู่ ตอนนั้นคือผม อชอบที่สุดเลยมั้ง ชอบมากกว่าตัว Sword Form อีก <laughs> นะครับ เพราะรู้สึกว่ามันเออมันมันดูดีไซน์แบบเท่ดีตรงส่วนหัวอะไรประมาณนี้มันจะ เอ่อมันดีไซน์มาเป็นแบบเหมือนเป็นขวานเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยมันดูแบบหล่อหน่อยแล้วหน้าตรงหน้าตาอะไรมันก็จะดูแบบค่อนข้างโอเคหน่อยนะครับ ตอนต้นคลิปผมถ่ายรูปตอนก่อนทำสีตัวนี้ให้ชมไปแล้วเนาะ ก็ ตัวนี้ มันก็จะคล้ายๆตัว ซอสฟอร์มเหมือนกันก็คือเขาทำสีมาค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับเวลาเรา จะมาทำการทำสีมัน เจ้าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างต้องทำแบบ เยอะหน่อยนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ detail ก็อย่างที่ บอกไปตอนคลิปของซอสฟอร์มแล้วนะครับก็คือเดนโอเนี่ยมันจัดว่าเป็น คาเมนไรเดอร์ที่ จะบอก detail น้อยก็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 ไม่เรียกว่าน้อย <laughs> จะเรียกว่าเยอะก็ไม่ไม่ถึงขั้นเยอะมันทำแล้วมัน ไม่ถึงกับเหนื่อยแต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นสบายอะเอางี้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็ คือทำแล้วมันก็ค่อนข้างจะจะจะสนุกในระดับหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พอออกมาแบบดูโอเคโอเคอะไรเงี้ยมันก็มันก็สวยสวยในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับคือตอนแรก ถ้ามันเป็นของเล่นสำเร็จรูปผมจะไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะเรื่องการดีไซน์ของ character อะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาทำเล่นเองเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ตัว X Form นะครับวิธีการทำก็เหมือนกับเจ้าตัว Sword Form เลยนะครับหลักๆก็จะมีสีสีเนี่ยจริงๆมันเป็นชุดสีเดียวกันเลยนะเพราะว่า เจ้าตัว den-o เนี่ยในเรื่องเนี่ยความแจ๋วของ character มันก็คือมันเป็นการสลับเกราะกันไปสลับเกราะกันมาใช่ไหมแล้วก็เราคือบนตัวมันเนี่ยจะเป็นเกราะที่มีสีสันของ ตัว character ของทุกฟอร์มเนี่ยครบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะมีตัวที่เป็น Rod Form ที่เป็น ร่างเต่ากับตัว กันฟอร์มที่เป็นร่างมังกรเนี่ยตัวนั้นอาจจะมีจุดที่มันเพิ่มขึ้นมาสักนิดนึงอะไรเงี้ยคือเกราะมันจะมีการเปิดออกอะไรเงี้ยแต่ที่ผมเลือกทำ Sword Form กับ X Form พร้อมกันเนี่ยเป็นเพราะว่า X Form กับ Sword Form เนี่ย ลักษณะ ของเจ้าตัว character มัน การดีไซน์ของมันเนี่ยมันจะใช้สีที่ ทำพร้อมกันได้แบบไม่ไม่ไม่วุ่นวายมากอะไรเงี้ยนะครับก็เลยทำคู่นี้ก่อนเป็นคู่แรกเลยนะครับจริงๆคือ พี่น้องผู้อุปการะส่งมาให้ทำครบทุกฟอร์มเลยนะแต่ว่าร่างพิเศษอาจจะไม่มีแต่ว่าจะเป็นร่างร่างหลักสี่ฟอร์มเนี่ยคือมาครบเลยนะครับก็เดี๋ยว ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมันจะมีให้ชมจนถึงตัวกันฟอร์มเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูเรื่องขั้นตอนของวิธีการทำของเจ้าตัว X Form ตัวนี้กันนะครับตัว X Form อย่างที่บอกไปก็คือขั้นตอนการทำก็ไม่ต่างจาก Sword Form เท่าไหร่นะครับก็เริ่มต้นมาก็ พ่นสีดำก่อนสีดำก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันเลย Max เอ่อไม่ใช่ Max <laughs> Skull Color นะครับ Surface Black ตัวนี้นะครับพ่นลงไปทั้งตัวเลยเอาให้ทั่วนะแล้วก็จุดที่เป็นสีเงินนะครับก็ บางพ่น จุดที่ต้องบังพ่นก็บังนะอย่างตรง ช่วงหน้าอกตรงเนี้ยที่มันเป็นสีเงินเงินตรงนี้เราก็จะใช้ตัว Super Silver ตัวนี้พ่นลงไปนะครับแล้วก็ จุดไหนที่ต้องทาก็ใช้วิธีการทาเหมือนกันแต่ว่าบางจุดเนี่ยแยกออกมาอย่างตรงหัวเข็มขัดตรงเนี้ย มันจะเป็นสีเงินใช่ไหมเราก็สามารถพ่น สีเงินลงไปได้เลยแล้วก็ค่อยมาทาแต้มเอาอย่างสีดำอะไรพวกนี้ก็มาระบายสีดำเพิ่มไปต่างหากเอานะครับ ตัว แอคซ์ฟอร์ม เนี่ยตรงช่วงหน้าอกเนี่ยมันจะมีจุดเด่นนิดนึงอย่างของตัว ร่าง Sword Form เนี่ยตรงจุดนี้จะไปเป็นจุดด้านหลังใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะเทียบกัน อ่านี่ ก็คือมันเหมือนสลับด้านกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำก็จะคล้ายกันเลยแต่ว่าของ Sword Form เนี่ยมันจะแบนเพราะว่าด้วยความด้วยความที่ ดีไซน์ พอทำเป็นของเล่นเนี่ยข้างหลังมันก็จะไม่โป่งเท่ากับด้านนี้ด้านนี้จะเป็นช่วงหน้าอกมันก็เลยต้องใหญ่ๆนิดนึงมันเลยทำให้ดูเท่ขึ้นนะครับก็จะประมาณเดียวกันตรงนี้ผมก็จะใช้วิธีการ สีทองตรงนี้ใช้ระบายเอาเลยนะครับสีทองก็เหมือนเดิมใช้เป็นตัวนี้ Starbite Blast เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ของไกอา นอตตัวนี้นะครับ ระบายเลยตัวนี้ใช้วิธีการระบายค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่า บางพ่นเนี่ยค่อนข้างยากถ้าพี่น้องจะสังเกตดูคือตรงนี้เวลาเราแปะเทปไปอะไรเงี้ยมันจะเนียบยากนิดนึงตรงจุดโค้งจุดอะไรเงี้ยสุดท้ายเราต้องมานั่งคอยแต่ง แต้มอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมเลยใช้วิธีการระบายให้หมดเลยซึ่งพอเราระบายใจเย็นๆเนี่ยสีมันก็ออกมาค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ไกอา นอตเนี่ยเวลาเรา ทาเนี่ยสีมันจะค่อนข้าง ความวาวมันจะไม่ค่อย drop ลงเท่าไหร่มันจะไม่เหมือนสียี่ห้ออื่นที่เวลาพ่นกับเวลาทาความวาวมันจะแตกต่างกันอะไรเงี้ยแต่ว่าของไกอาเนี่ยมันค่อนข้างจะไว้ใจตรงนี้ได้ก็เลยใช้ระบายเอาตรงนี้เนี่ยก็ระบายเหมือนกันไม่ได้พ่นนะเนี่ย เห็นมันวาวๆเนียนๆอย่างเงี้ย ก็ใช้วิธีการทาใจเย็นๆเอาเลยนะครับเพราะว่าอย่างจุดตรงนี้เนี่ยผมจะใช้วิธีการพ่นสีเงินลงไปก่อนทั้งชิ้นเลย เนี่ยแล้วก็ตรงสีแดง detail เล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยก็จะใช้วิธีการระบายเอาหมดเลยเพราะว่าอย่างเนี้ยเห็นไหมตรงท่งตรงท่ออะไรเงี้ยถ้ามาบังพ่นเนี่ยมันเรื่องใหญ่เลยเลยใช้วิธีการแบบระบายเอาง่ายกว่า ตรงช่วงหัวไหล่ตรงนี้ก็ใช้เป็น clear แดง clear แดงก็ใช้ตัว Clear Red ของ Max Ready ตัวนี้นะครับจะเป็นชุดสีชุดเดียวกันกับของ Sword Form เลยนั่นแหละนะครับเอามาระบายค่อยๆทาไปใจเย็นๆเพราะถ้าเกิดเราทาใจร้อนไปมันจะสี clear เนี่ยมันจะเละได้นะครับก็เลยต้องทาแบบใจเย็นๆนิดนึง มันจะทายากกว่าพวกสีที่มันเป็น metallic หรือว่าสี primary ที่มันเป็น สีด้านๆธรรมดาอะไรเงี้ยนะ คราวที่แล้วตอน Sword Form ผมลืมบอกไปสีขาวเนี่ยผมใช้ตัวนี้นะ เป็น Mister Hobby เบอร์หนึ่งนะครับไว้ตัวนี้นะพ่นลงไป ค่อยมาทา เก็บรายละเอียดสีเงินกับสี ดำตรงนี้นิดนึงลงไปนะครับ สีทองของเจ้าตัว แอคซ์ฟอร์ม ผมที่ผมบอกไปแล้วก็คือใช้ตัว Starbite Blast นะครับบาง บางในเรฟเนี่ยบางอันจะออกเป็นสีออก ส้มๆนิดนึงแต่ผมรู้สึกว่าถ้าจะใช้เป็น Starbite Gold ไปเลยเนี่ยมันจะออกส้มมากเกินไปนะใช้ตัว Starbite Blast ตัวนี้จะเหมาะกว่านะครับเนี่ยอย่างตรงเข็มขัดตรงนี้ก็ทาใช้วิธีทาลงไปเหมือนกันใช้ Starbite Blast เหมือนกันนะครับทาลงไปก็ค่อนข้างโอเค ตัวนี้ทำเหมือนตัว Sword Form เลยนะจริงๆเหมือนทำ reverse กันอะ invert เขาเรียกอะไรนะ <laughs> เหมือนสลับกันแค่นั้นเอง ด้านที่เป็นทองก็เป็นเป็นแดงด้านที่เป็นแดงก็เป็นทองด้านหน้าสลับหลังอะไรประมาณนี้นะครับตรงหัวเนี่ย อ่าตรงนี้มีบางพ่นเยอะนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เราพ่นสี ขาวลงไปก่อนแล้วก็มาบังตรงส่วนสีขาวแล้วก็มาพ่นส่วนสีเงินตามลงไปอีกทีนึง จะค่อนข้างยากหน่อยแต่ว่าตัว ข้อดีของเจ้าตัว โซโดคาเมนไรเดอร์เดนโอชุดนี้เนี่ยก็คือเขาแยก เขาเรียกอะไรนะแยกส่วนเนาะในการทำสีค่อนข้างจะดีนะครับอย่างตรงหน้ากากเนี่ยตรงช่วงขวานตรงเนี้ยก็จะแยกมาชิ้นหนึ่งแล้วก็ตรงหน้ากากที่เป็นสีทองตรงนี้ก็จะแยกให้อีกชิ้นหนึ่งมันทำให้เรา ทำสีค่อนข้างง่ายตรงนี้แล้วก็แยกพ่นสีทองไปได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นพ่นสีขาวสีเงินอะไรเงี้ยลงไปได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะมียากตรงนี้นิดนึงตรงเนี้ยปากเปิดตรงหัวอะไรตรงเนี้ยที่ต้องมานั่งระบายเพิ่มนิดนึงเนี่ยตรงหัวเนี่ยมันจะค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่ามันจะ เอ่อต้องใช้ใจเย็นๆอ่ะเออระบายลงไปนะครับเพราะว่าถ้ามาบังพ่นอ่ะอ้วกเลยแหละเพราะว่ามันจะยากหน่อยนึงนะครับประมาณนี้ก็ทั้งตัวก็พอทำเสร็จปุ๊บก็มาตบด้วยตัวนี้เหมือนเดิม Semi Gloss Clear นะครับของ Max Lady เบอร์แปดตัวนี้ก็จะให้ เอฟเฟกที่มันไม่ ไม่ไม่กึ่งมันกึ่งด้านจนเกินไปอ่ะมันออกจะวาวๆไปทางวาวนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะเหมาะกับตัว den-o ตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปพ่นตัวอื่นอย่างที่ผมบอกใน คลิปของ Sword Form เนี่ยก็คืออาจจะต้องผสมด้านลงไปเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่า semi gloss ของ Max เขาจะค่อนข้างแววออกไปทาง gloss หน่อยนะครับก็จะจะอาจจะไม่เหมาะกับคนที่อยากได้เป็น ที่มันด้านกว่านี้สักนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นของส่วนของ ตัวนะครับตรงฐานก็เหมือนเดิมนะเขาตัวนี้เขาจะให้ฐานมาแล้วก็สติกเกอร์ที่เขียนว่า X form มานะครับ สำหรับวางยืนให้มั่นคง ตรงหัว ของร่างแพลตฟอร์มก็จะมีให้มาเหมือนกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ก็อย่างที่บอกไปในคลิปของ Sword Form แล้วก็คือเอาไปใส่เล่นก็ ใส่ได้แค่นั้นเอง เพราะว่ามัน ไม่ไม่มีเกราะของแพลตฟอร์มมาให้ก็เลยจะได้มีแค่เข็มขัดกับหัวแค่นั้นเองนะครับก็ทำเผื่อๆไปไว้ให้นิดหนึ่ง นะครับประมาณนี้แล้วก็ส่วนของขวาน ขวานเนี่ยของเจ้าตัว X Form ก็ จุด ด้อยก็จะเหมือนตัว Sword Form เลยก็คือตรงสติกเกอร์ตรงนี้คือจริงๆอ่ะเขาจะให้สติกเกอร์แปะมาเป็นแผ่นใหญ่เลยนะ แปะทับลงไป <laughs> บนตัวไอ้นี่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่า ด้วยความที่เราต้องทำสีใช่ไหมครับเพื่อความเนี้ยบอ่ะเออมันก็เลยต้องมานั่งตัดเป็นสติกเกอร์เป็นจุดๆอย่างไอตัวที่มันเป็นตัวเลขอะไรประมาณเนี้ยก็จะตัดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมาแปะเพิ่มอีกทีแต่ด้วยความที่ผมบอกไปในคลิปของ Sword Form แล้วว่ามัน เขาทำ detail บนมาบนชิ้นงานด้วยเวลาเราแปะลงไป แนบสนิทกับชิ้นงานเนี่ยมันเลยทำให้ไอตัวสติกเกอร์ตัวนี้มันไม่เรียบมันเลยกลายเป็นแบบมีตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาซึ่งตรงนี้เป็นจุดเสียของเจ้าตัวชุด เดนโอชุดนี้นะครับของเจ้าตัวโซโดซึ่งผมเดาว่าไม่ใช่เดาอะ <laughs> คือมั่นใจเลยแหละว่าอาวุธทุกตัวเลยของเดนโอก็จะมีปัญหานี้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่แปะก็ไม่สวยอีก นะครับก็จำเป็นจะต้องแปะลงไป เนาะประมาณอย่างนี้อ่า โอเคเออตรงขวานเนี่ยของเจ้าตัว X Form มันสามารถถอดออกจากกันตรงนี้ได้นะ จะมีเป็น ชิ้นดำๆตรงเนี้ยให้มาเป็น แปะตรงกลาง แล้วเวลาเราไปเสียบเข้ากับมือเนี่ยมันก็จะ เสียบตรงนี้เข้าไปเลยตรงนี้ผมจะไม่ได้ทำสีไว้เพราะว่าทำไปเวลาเสียบเข้าไปก็เสี่ยงจะลอกอยู่ดีนะครับก็อีกอย่างเวลาเราเสียบเข้าไปในมือแล้วมันก็จะมองไม่เห็น เราก็เลยปล่อยมันไว้ตรงนี้ได้ จะได้ดูแบบ ไม่ไม่ทำให้งานมันแน่นเกินไปโอเคก็จะประมาณนี้ นะครับ <coughs> อ่ะอันนี้ก็จะเป็น detail แล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำสีของเจ้าตัว Sodo Kamen Rider Den O X Form ตัวนี้นะครับก็ วิธีการทำจะคล้ายๆกับเจ้าตัว เอ่อ Sword Form เลยนะครับก็จะมีแตกต่างกันที่เรื่องสีสันนิดนึงว่า ตัวตำแหน่งอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็ตัวอื่นเองผมว่าก็อาจจะประมาณนั้นแต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้ในบรรดาสี่ตัว คิดว่าตัว Rod Form ที่เป็นตัวสีน้ำเงินอ่ะตัวเต่าอ่ะตัวนั้นน่าจะยากสุดนะครับเพราะว่ามันจะมีจุด ต้องทำยากแต่เดี๋ยวผมจะมีทำให้พี่น้องได้รับชมกันต่อเนื่องกันไปนะครับเดี๋ยวยังไงรอติดตามรับชมกันแล้วกันแล้วกันนะครับ สำหรับแฟนๆที่ชอบ เดนโอกันนะครับโอเคครับขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับ ถ้ามีผิดพลาดเรื่องข้อมูลข้อมูลอะไรประการใดอะไรเงี้ยต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่ฟังวิธีการทำแล้วมีงงๆบ้างอาจจะแบบสับสน <laughs> ไม่เข้าใจหรือตามตรงไหนไม่ทันนะครับทิ้งคอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับว่า ตรงไหนที่ ยังงงอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะอธิบายพยายามจะอธิบายให้เข้าใจแล้วกันนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเรา มาติดตามรับชมกันต่อว่าจะมีเป็นคลิปทำสีหรือคลิปเล่นของเล่นอะไรนะครับยังไงลองฝากลองมาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับบ๊ายบายจ้า